กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ เรามาต่อข้อ 3 เลยดีกว่านะข้อ 3 ในศีล 5ข้อ 3 ก็คือไม่ประพฤติผิดในกาม นะ อาราบัสเตอร์นะได้สรุปคำพูดของนักวิจารณ์ไทยที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเกี่ยวกับศีลข้อนี้ไว้ว่า สตรีผู้ซึ่งเป็นที่หวงแหนของผู้อื่นได้แก่ภรรยาและสตรีโสด ซึ่งมีสามีหรือญาติพี่น้องเป็นผู้ดูแลคุ้มครองและสตรีที่มีคู่มั่นคู่หมาย ล้วนแล้วแต่เป็นสตรีที่ไม่เหมาะ จะพึงปรารถนา แต่ในเมื่อ ข้อคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นที่ไม่มีใครมาถกเถียงจึงมีพวกชายโสดที่คิดว่าการผิดประเวณีไม่เป็นพิษภัยหากไม่มีผู้ใดจับได้ นะ ประเด็นที่ควรพิจารณาก็คือทำไมศีลข้อนี้จึงวาง ฐานะบุรุษและสตรีไว้ต่างกัน และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการมีคู่ครองหลายคนในบุรุษจึงเป็นที่ยอมรับได้นะฮะ ข้อ 4 ครับไม่กล่าวเท็จ นะสุภาษิตและคำสอนต่างๆล้วนให้ข้อคิดจริงเกี่ยวกับสัจธรรมของคนไทยสุภาษิตบางบทเนี่ยก็เป็นสำนวนที่ใช้ทั่วไปเช่น สิ่งที่คนพูดกันนั้นต้องเอาห้าหาร10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น นะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีสุภาษิตอื่นๆซึ่งอ้างถึงการพูดเกินความจริงเช่นลิ้นยาวจนตวัดถึงใบหู นะอันนี้ก็เป็นสุภาษิตสำนวนไทยนะครับที่มันเข้ากับศีลข้อนี้ครับไม่กล่าวเท็จนะกันนะไม่ขอแปลใดๆนะใน2ข้อนี้ นะฮะ เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วช่วงหน้ากลับมา ข้อสุดท้ายยาวนิดนึง นะข้อสุดท้ายยาวนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงเขาจะวิจารณ์ว่าไงนะพักสักครู่ครับ